สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Big Eye กันอีกแล้วครับ วันนี้นะฮะเราจะพาไปดูเทศกาลแบบไหนกัน เราลองไปดูกันนะครับ ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ กับเทศกาลที่มีชื่อว่า Naked Man Festival นะครับ หรือ Hadaka Matsuri นั่นเองนะครับ เป็นเทศกาลที่แน่นอนครับ Naked คือเปลือยนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เทศกาลนี้นะครับอยู่ที่เมืองโอกายาม่านั่นเองนะครับ อยู่จากห่างจากโตเกียวประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าใครจะไปนะฮะ ถ้าเป็นผมผมก็จะไปนะครับ แล้วเขามาทำอะไรกันตรงนี้นะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าในสมัยก่อนนะครับ มันเป็นการ เรียกว่าเป็นประเพณีอันหนึงละกันนะฮะ คือทุกคนเนี่ยนะครับก็จะแต่งกายเหมือนซูโม่ครับ เปลือยหมดเลยนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะใส่เหมือนซูโม่อย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปตามท้องถนนเข้าไปที่วัดนะครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นอาจจะมีการสาดน้ำหรือวิ่งตะลุยเหมือนกับตะลุยน้ำตะลุยด่านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบอาจจะเป็นมงคลเป็นน้ำมนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับการที่เราแต่งตัวอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับว่าเด็กแรกเกิดครับเพิ่งเกิดใหม่ครับ เหมือนกับว่าเรายังไม่มีบาปไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็วิ่งเล่นเข้าไปนะฮะเพื่ออะไรครับ พอเราไปถึงวัดเนี่ยนะครับ จะมีของมงคลนะครับ เป็นไม้หรือเป็นอะไรที่เขาจะให้นะครับ อันนี้เราสามารถเก็บเอาไว้ครับ เป็นของมงคลได้นะครับ แล้วคนสมัยก่อนเขาทำเพื่ออะไรครับ เขาทำเพื่อมันมีหลายปัจจัยนะฮะ มีหลายเหตุผล คือเหตุผลเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ สมัยก่อนก็คือทำเพื่อการเกษตรนะครับ การเดินทางนะครับ ชีวิตเป็นสุขนะครับ สุขภาพคือหลายเหตุผลมากๆจนปัจจุบันฮะเขาก็มีการแล้วแต่เลยครับว่าแต่ละคนยังไง แต่โดยเทศกาลโดยรวมอันนี้คือการให้มงคลให้พรให้เรานะครับชำระล้างบาปได้นะครับ อ้อแล้วใครที่ยังนึกไม่ออกนะครับว่าโอกายาม่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็ถ้าใครรู้จักการ์ตูนชื่อโมโมทาโร่นะครับเด็กที่เกิดจากลูกท้อนะฮะมันเป็นการ์ตูนที่ดังมากเลยครับของเมืองนี้นะครับ ก็จะรู้จักเลยฮะใครชอบการ์ตูนนี้ต้องมาที่นี่นะครับ ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าเป็นยังไงนะครับในคลิปพวกนี้ครับ แน่นอนนะครับว่าใครที่ไปถึงวัดนี้ก่อนนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะไปเคารพบูชาสักการะก่อนงานเริ่มได้นะครับ เพราะว่างานเนี่ยจะเริ่มนะครับมีตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงสนุกในช่วงกลางคืนครับที่ผมจะมาให้ดูกันนะครับ ช่วงตอนกลางวันก็จะมีการจัดกิจกรรมอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มีทั้งเด็กนะฮะทั้งผู้ใหญ่โอ้เด็กๆเต็มเลยครับ แต่ต้องบอกนะฮะว่าเป็นเทศกาลของผู้ชายนะครับ เพราะว่าผู้หญิงคงไม่สามารถมาแต่งตัวอย่างนี้ได้ ช่วงตอนกลางวันเย็นๆฮะนี้ ก็จะมีเด็กมาโอ้ ปกติของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ ถ้าเราเห็นนะก็จะมีการแห่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นทั่วๆไปนะครับ อันนี้ผมเอาคลิปของคุณจรมานะ รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปของ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ข้างล่างนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของผมขึ้นลิงก์ข้างล่างนะ คลิปนี้เนี่ยใครสามารถเข้าไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อตรงนี้ได้นะครับ ต้องเสียเงิน ประมาณอยู่ที่ 3,000 เยนนะครับ ชอบมากครับคนนี้ เป็นยูทูบเบอร์ที่ผม ดูตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คนกำลังเตรียมตัววิ่งฮะ ก็จะมีการสาดน้ำนิดหน่อยนะครับ
Nighttime was around -3 degrees Celsius.
And the best way to stay warm was to keep moving
I suppose the water has both effects.
and hugging
บอกเลยว่าสักวันผมต้องไปให้ได้เลยเทศกาลอย่างเงี้ยชอบมากเลยฮะ
Water was
น่าสนุกนะครับ
all over the group,
ดูครับ
either as a
จะกอดคอกันวิ่งแบบ เหมือนกับวิ่งไปเรื่อยๆครับ
crazy.
คนก็จะสาดน้ำตะลุยด่านเนี่ยโอ้โหไม่ต้องอายฮะไม่ต้องอายเลยครับ
Participants.
ระหว่างทางก็จะมีทั้งคนที่ยืนดูอยู่และถ่ายรูปนะครับผู้ชายผู้หญิงสามารถไปยืนได้นะแถวนั้นไม่มีปัญหานะครับป่าแล้วฮะนี่ครับก็จะวิ่งฮะวิ่งกันไปครับตะลุยด่าน ลุยเข้าไป ป่าแล้วฮะ นี่ครับลงไปลุยน้ำครับลงลุยน้ำอย่างเงี้ยฮะ โอ้โห
Local company or group comes in droves.
สนุก
First be purified in the holy
น่าไปมากๆเลยครับบอกเลยว่าต้องสนุกแน่ๆฮะ
not heated.
เพื่อนๆคนไหนอยากไปไหมฮะ วู้ มาดูความวุ่นวายครับโอ้โห อยู่กันเยอะแยะมากฮะ โอ้คนอย่างเยอะเลยครับ ก็จะมีคนดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างดีนะก็คงไม่ต้องห่วงนะครับกำลังได้เพื่อที่จะได้สัมผัสหรือว่าได้ของ ได้สัมผัสอะไรสักอย่างนะครับ ก็มองไม่เห็นนะแต่ช่วงนี้เบียดกันเหลือเกินครับสุดๆแล้วฮะเป็นผมนะ ไม่กล้าอาจคือตอนนี้ไม่รู้ว่ากล้าหรือไปเลยหรอกเพราะทั้งหนาวทั้งคนเยอะแต่ว่ามันสนุกนะครับผมจะไปนะครับมีโอกาสก็จะไปนะฮะเพื่อนๆจะไปกันไหมฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นงานมงคลที่ดีนะฮะเป็นงานที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะฮะการแก้ผ้าหรืออะไรอย่างนี้อย่าอายนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะเป็นไงครับกิจกรรมแบบนี้ชอบกันไหมครับเดี๋ยวยังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้าครับว่าเราจะมี อะไรมงคลมงคลที่มันน่าตกใจแปลกๆมาให้ดูกันอีกนะครับ สวัสดีครับ